กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดตำนานเสือกลับจอมโจรขมังเวทที่แม้แต่ท่านขุนพันธ์ก็ยังไม่อาจจับตัวได้ นายกลับคำทองชาวอำเภอทับเที่ยงจังหวัดตรังเป็นผู้ร้ายมาตั้งแต่สมัยดำหัวแพรรุ่งดอนทรายสมัยรัชกาลที่ 6 เจ้าหน้าที่จับไม่ได้สักทีบางคนตามจับตั้งแต่หนุ่มจนแก่คุณยุทธประภาวัฒน์ตามจับอยู่ถึง11 ปีไม่ได้พบเห็นผู้คนต่างลือไปว่านายกลับหรือลุงกลับนี้มีวิชาล่องหนหายตัวทั้งอยู่ยงคงกระพันเพราะนายกลับเป็นศิษย์ฆราวาสของสำนักเขาอ้อเมืองพัทลุงอันมีชื่อเสียงไปทั่วภาคใต้ ลุงกลับมีเพื่อนเกลออยู่คนหนึ่งชื่ออาจารย์นำแก้วจันทร์อายุอ่อนกว่าลุงกลับถึง20 ปีแต่เป็นศิษย์ร่วมอาจารย์คืออาจารย์ทองแห่งสำนักเขาอ้อคนทั้งสองเรียนวิชาจนทันกันมีความสามารถเท่ากันแต่พระอาจารย์นำเลือกทางเข้าสู่บวรพระพุทธศาสนาแต่นายกลับคำทองเลือกที่จะเป็นโจรตำรวจทั้งโรงพักไม่ว่าจะเป็นตรังหรือพัทลุงต้องลงบันทึกประจำวันว่าออกตามจับนายกลับเนื่องจากนายกลับมีค่าตัวถึง600 บาท มากกว่าเงินเดือนนายร้อยตรีในสมัยนั้น10 เท่าขุนพันธ์ตามล่านายกลับเป็นเวลานานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 แต่คว้าน้ำเหลวมาตลอด แต่เนื่องจากตัวเองมีความชอบด้านไสยศาสตร์ก็มักไปหาพระอาจารย์นำที่สำนักเขาอ้ออยู่เสมอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านอีกด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งขุนพันธ์ได้ถามอาจารย์ว่าจะมีวิธีจับนายกลับได้อย่างไร อาจารย์นำถึงกับหัวเราะอย่างเห็นเป็นเรื่องตลกก่อนตอบสั้นๆมาว่า ถ้าจะจับนายกลับให้ได้ต้องตามให้ทัน ขุนพันธ์ก็ออกไล่ล่านายกลับให้ได้โดยใช้การประกบตัวใกล้ชิดและลูกศิษย์คนแรกของแกคือนายพ่วงบ้านอยู่คลองเรือห่างจากสถานีตำรวจประมาณ2 กิโลเมตร มีคดีฆ่าคนตายแต่หลักฐานไม่เพียงพอตำรวจจึงต้องปล่อยตัวไป มือปราบพระการได้เกลี้ยกล่อมให้มาร่วมมือกับตำรวจแล้วโทษอื่นจะช่วยให้หนักเป็นเบา นายพ่วงยอมตกลงหักหลังกับผู้เป็นอาจารย์ทันที ต่อมานายพ่วงรายงานว่านายกลับจะไปทำการปล้นที่จังหวัดสงขลาตอนนั้นกำลังทำพิธีบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่บ้านของนายพ่วงท่านขุนจัดกำลังเจ้าหน้าที่เดินทางไปทันทีแต่ไปถึงก็พบความว่างเปล่าเพราะกลุ่มโจรของนายกลับได้หายไปหมดสอบถามเอาจากเพื่อนบ้านได้ความว่า ตอนทำพิธีลูกน้องลุงกลับห้อมล้อมกันเป็นวงกลม ตัวนายกลับอยู่ตรงกลางใส่มงคลอยู่ที่หัวคล้ายมงคลของนักมวยนั่งทำพิธีอยู่ชั่วครู่นายกลับบอกกับลูกน้องขึ้นว่า วันนี้เสียฤกษ์แล้ว มงคลไม่เต้นแบบมีชีวิตชีวา แต่สั่นเฉยๆ เป็นลางไม่ดี กินของเส้นแล้วแยกย้ายกันกลับซะ ของเส้นเลยกลายเป็นของลูกน้อง จากนั้นพากันแยกย้ายกันกลับ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป3 วัน นายกลับได้มาหานายพ่วงถึงที่บ้าน พร้อมกับชี้หน้าด่า ไอ้พ่วง มึงคิดไม่ซื่อกับกู คิดอ่านสมคบคิดกับตำรวจจับกู ต่อไปนี้มึงกับกูเลิกคบกัน จริงๆแล้วนายกลับควรจะฆ่านายพ่วง แต่เพราะความเป็นลูกศิษย์กับครูเลยไม่ทำ อีกอย่างนายกลับไม่ใช่คนเหี้ยมในสันดาน นายกลับดำรงตนเป็นโจรถึง40 ปี เคยปล้นเพียงครั้งเดียว โดยมีเหตุผลที่ว่าการปล้นกฎหมายลงโทษหนัก เป็นเรื่องเอิกกระเริก ท้าทายกฎหมาย สู้ย่องเบาไม่ได้ ทำงานเพียงคนเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ข้าหลวงเมืองตรังได้เกลี้ยกล่อมลูกหลานนายกลับที่รับราชการบนศาลาจังหวัด ให้ไปอ้อนวอนนายกลับมามอบตัว โทษหนักจะเป็นเบา นายกลับเห็นกับลูกหลานและวงตระกูล จึงติดต่อจะเดินทางเข้าไปเรือนจำเอง เมื่อถึงเวลานัดจริงๆ นายกลับก็ไปจริงๆ วันนั้นข้าหลวงนั่งอยู่หน้ามุกตีนเนิน เฝ้าสังเกตการได้เห็นนายกลับเข้าไปหาพัสดีที่รอรับ พัสดีขอตีตรวนที่คอ มือเท้าสองข้าง แต่นายกลับไม่ยอม โดยอ้างว่า นาย ผมไม่ได้ถูกจับ ผมจะมาเข้าคุกเอง ถ้าทำอย่างนี้ผมไม่อยู่ ผมไปละ นายพัสดีเรือนจำก็ไม่ยอม เนื่องจากเป็นผู้ร้ายตัวสำคัญ ต้องปฏิบัติตามระเบียบ ไม่มีการยกเว้น แต่นายกลับหาได้สนใจ แกรูดโซ่ตรวนออกหมด แม้พัสดีจะพยายามจับแกใส่อีก นายกลับก็ถอดได้อีก ครั้งสุดท้ายแกถือมีดเล่มเดียวในมือ เดินออกจากเรือนจำ พัสดีได้แต่ทำตาปริบๆ พูดไม่ออก ส่วนผู้คุมทรุดตัวลงนั่ง ลุกไม่ได้ ว่ากันว่าทุกคนถูกอำนาจมนต์สะกด ฝ่ายขุนพันตามล่านายกลับอยู่หลายครั้ง ไม่ได้ตัวสักที ทั้งๆที่ทำตามอาจารย์นำที่สอน ได้แต่คิดปริศนานี้อยู่เรื่อยมา ในที่สุดก็มาคิดได้คำว่า ต้องตามให้ทัน นั่นคือต้องเรียนรู้เรื่องไสยศาสตร์ให้ทันนายกลับ ขุนพันเลยไปเรียนไสยศาสตร์ เพิ่มเติมกับอาจารย์นำอีกมากมาย ซึ่งก็เรียนได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีพื้นฐานอยู่มากมาย จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ 2485 นายเจิมลูกงู ซึ่งเป็นสายให้กับตำรวจ เป็นคนควนขนุนพัทลุง เป็นคนเก่งมาก เพราะมีปานดำเป็นรูปกางเกง ไม่กลัวไฟและของแหลมคม ในอดีตเคยเป็นพวกของนายกลับ ได้รายงานให้ขุนพันธ์ได้ทราบว่า นายกลับได้ไปอยู่กับแม่ไม้ลูกติด อยู่ที่บ้านตำบลบ้านนา เมืองพัทลุง ขุนพันธ์จึงระดมพลได้แก่ นายเจิมลูกงู เป็นผู้นำทาง พลบุญกล้าหาญ พลมันขุนยัง พลจำเนียน นาควิโรธ พลกันภัยณป้องเพชร และขุนพันธ์ออกเดินทางโดยว่าจ้างรถให้ไปส่ง พอมาถึงบ้านนาวง ได้สั่งให้รถหยุด ขุนพันธ์จ่ายค่ารถ 30 บาท พร้อมกับสั่งให้รถกลับไปได้ ไม่ต้องรอ นายเจิมเดินหน้าพาเข้าป่าไปทางทิศเหนือ พอไปถึงสวนของชาวบ้านได้เห็นห้างบนต้นไม้ใหญ่ มีหลังคาและฝากั้นสูงขณะนั้นเป็นเวลา 23 นาฬิกา นายเจิมบอกให้พักที่นี่ก่อน รอจนถึงตี 5ค่อยไปกันต่อ ห้างนี้สูงถึง 5 เมตรเสือคงกระโดดไม่ถึงท่านขุนพูดเชิงติดตลกกับทุกคนว่าเสือไม่กลัวราชสีห์ก็ลองดูคืนนั้นทุกคนนอนหลับกันไม่ลงเนื่องจากห่วงงานและมียุงกวนอยู่ตลอดเวลาพอถึงตี 5ทุกคนก็ลงจากห้างนายเจิมบอกว่าไม่ต้องรีบเดินกันเพราะบ้านลุงกลับอยู่ไม่ไกล30 นาทีก็เดินถึง ประมาณตี 5:30ตำรวจได้เข้าเขตบ้านนายกลับห่างจากเรือนไปทางทิศเหนือถึงเวลา6 โมงเช้าร้อยตำรวจเอกขุนพันธ์และนายเจิมต่างก็เห็นหน้านายกลับเปิดประตูระเบียงเรือนออกมายืนนอกชาน ตรงที่ตำรวจซุ่มอยู่พอดีแกนุ่งผ้าพื้นลอยชายสีเขียวใบไม้มีผ้าขาวม้าหมากรุกพาดไหล่ห้อยชายไปข้างหลังทั้งสองข้าง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกมองดูรอบๆขุนพันธ์ชี้เป้าหมายให้ตำรวจดูแต่ไม่มีลูกน้องคนใดมองเห็นนายกลับเว้นแต่นายเจิมที่เห็นเช่นเดียวกับขุนพันธ์จ้องมองราว15 นาทีก็มองไม่เห็นตัวนายกลับเสียแล้ว สักครู่ได้ยินเสียงคนฟันไม้อยู่ทางทิศตะวันตกของเรือน นายเจิมบอกขุนพันธ์ว่าลุงกลับแล้วก็ลูกเลี้ยงเป็นชายอายุราว17 ปีกำลังทำคอกควายใหม่แต่ไม่เห็นตัวเพราะมีหญ้ากอสูงท่วมหัวบังอยู่จึงสั่งเคลื่อนที่ด้วยการคลานเข้าไป ห่างประมาณ8 วาก็เห็นนายกลับและลูกเลี้ยงผูกรั้วเดินหน้าไปทางตะวันออกลูกเลี้ยงปักกระทู้นำหน้าแม้จะใกล้ขนาดนั้นแล้วตำรวจใต้บังคับบัญชาก็ยังมองไม่เห็นนายกลับ พอดีห่างจากตัวนายกลับออกไปสัก2 วาเป็นจอมปลวกซึ่งมีต้นไม้ขึ้นขุนพันธ์คิดว่าหากนายกลับเดินไปยังจอมปลวกตนเองและลูกน้องจะรีบเข้าไปถึงตัวนายกลับแล้วค่อยจับเอาเพราะคนอยู่ยงคงกระพันหากใช้ปืนยิงคงจับไม่ได้จะเสียเวลาคนร้ายอาจจะหนีไปได้ จึงสั่งห้ามไม่ให้ใครยิงแต่ให้รีบเข้าไปช่วยตนเองตอนปล้ำจับนายกลับคำทองหารู้ไหมว่าตำรวจอยู่ใกล้ตัวแค่เอื้อมคงทำงานไปไม่สนใจอะไร เขามองดูต้นไม้สูงใหญ่เดินผ่านตำรวจไม่เกิน2 วาแต่ไม่มีตำรวจเห็นนายเจิมคงรำคาญเต็มทนจึงลุกขึ้นชันเข่าประทับปืนลูกซองเบลนิ่งยิงออกไป2 นัดแต่ไม่โดน นายกลับหันมามองแวบเดียวและหันหลังวิ่งทันทีคราวนี้ตำรวจทุกคนเห็นนายกลับแล้วทุกคนไล่กวดแถวหน้ากระดานโดยมีพลจำเนียนอยู่สุดทางขวาพลหารอยู่ทางซ้าย พอวิ่งไปถึงปลายสวนพวกที่อยู่กลางแถวไปติดกอไผ่และยังมีคอกควายเก่าอยู่อีกด้วยพลบุญวิ่งกระนาบข้างเข้าข้างซ้ายพลจำเนียนวิ่งกระนาบเข้าข้างขวานายกลับวิ่งวนไปมาและล้มลงนอนหงายท้องชักมีดพกออกมาถือยันเอาไว้ไม่ให้พวกตำรวจเข้าใกล้ด้วยการหมุนตัวไปรอบๆพอได้จังหวะก็ลุกขึ้นวิ่งหนีชนพลบุญล้มลงแล้ววิ่งต่อไปถึงลำห้วย นายกลับกระโดดลงไป ในลำห้วยมีเพียงน้ำแค่ศอกจึงวิ่งลุยได้สบาย ทั้งคนร้ายและตำรวจวิ่งลุยน้ำอยู่ในห้วยนายกลับเตรียมวิ่งขึ้นตลิ่งพลจำเนียนส่องด้วยปืนพระรามหกในระยะห่างเพียง2 วาถูกตรงสะบักล้มหงายตึงลงมายังห้วยที่มีหาดทราย แล้วจู่ๆนายกลับก็หายไปต่อหน้าเฉยๆไม่มีร่องรอยขุนพันธ์เข้าใจว่าคนร้ายหนีกลับไปบนบ้านของตนเพื่อไปเอาปืนและเครื่องรางจึงนำกำลังกลับไปที่บ้านของนายกลับ เจอเข้ากับลูกเลี้ยงจึงใช้ขึ้นไปเอาเครื่องรางลงมาให้เพราะตำรวจไม่รู้ที่ซ่อนแต่ลูกเลี้ยงไม่ยอมเพราะกลัวนายกลับฆ่าเอาทั้งแม่ทั้งลูก ขุนพันธ์จึงสั่งลูกน้องทั้ง4 คนขึ้นไปค้น ค้นถึง3 เที่ยวก็ไม่เจอจึงพากันกลับโรงพัก ก่อนกลับก็ได้กำชับว่าจะมาหาใหม่ในพรุ่งนี้ตอนเช้าเพื่อมาสอบถามเอาความจริง รุ่งขึ้นขุนพันธ์และลูกน้องชุดเดิมกลับมายังบ้านนายกลับพบแต่ลูกเลี้ยงอยู่คนเดียวจึงได้ทราบว่าเมียนายกลับยังไม่มาพร้อมกับเล่าเรื่องเมื่อวานให้ทราบขณะที่ตำรวจขึ้นไปค้นบนบ้านนายกลับก็ยืนอยู่ข้างๆลูกเลี้ยงแต่ตำรวจไม่เห็นกันเอง เมื่อตำรวจกลับหมดแล้วนายกลับจึงสั่งให้ลูกเลี้ยงขึ้นไปเอาปืนกับเครื่องรางมาให้ ลูกเลี้ยงได้บอกกับนายกลับว่าตำรวจขึ้นไปค้นตั้งหลายเที่ยวคงเอาไปหมดแล้ว ของยังอยู่ตำรวจไม่ได้เอาไปนายกลับบอกงั้นพ่อขึ้นไปเอาเองเถอะลูกเลี้ยงเกียงบ้านนี้ข้าจะไม่เหยียบอีก7 ปีเพราะไอ้นายร้อยคนนั้นได้ทำไว้หลายอย่างลูกเลี้ยงจึงขึ้นไปเอาให้ นายกลับบอกว่าจะเดินทางไปอยู่ตรังผู้กองมือปราบได้ถามต่อไปว่านายกลับถูกตำรวจยิงเป็นยังไงบ้างลูกเลี้ยงตอบว่าบวมระหว่างสะบักโตเท่าผลส้มหัวจุกเห็นจะได้มาประมาณปลายปี 2485 ขุนพันธ์ได้ย้ายไปอยู่จังหวัดชัยนาทและย้ายกลับมาพัทลุงในปี 2492 นายกลับอายุมากแล้วไม่ได้ประพฤติดังเช่นก่อนมาอยู่ที่บ้านเมียนาวงพอรู้ว่าขุนพันธ์กลับมาแกก็ย้ายหนีไปอยู่เมืองตรังทันที แม้ขุนพันธ์จะฝากข้อความผ่านไปยังอาจารย์นำว่าตนเองอยากพบสักครั้งหนึ่งที่พัทลุง แต่นายกลับไม่ยอมมาพบโดยนายกลับบอกฝากคนมาว่านายร้อยคนนั้นไว้ใจไม่ได้มันยิงกูทีหนึ่งแล้วกูไม่ขอพบ เป็นอันว่าคนทั้งสองไม่ได้เจอกันจนแล้วจนรอดและนี่ก็คือเรื่องราวของนายกลับจอมโจรที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ